So come give me love. So come give me love. So come give me love. So come give me love.
สวัสดีค่ะ
ครับพบกันอีกแล้วครับ ผมกายซาร่าจาก Luxury Property Expert ครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการ Highland Park พัทยาค่ะ เฟสแรกจะมีทั้งหมด2 type นะคะ type แรกคือคาเซียค่ะ ซึ่งคาเซียจะเป็นบ้านแบบเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะกาย
ครับสำหรับ type เริ่มต้นของโครงการ Highland Park ครับก็จะเป็นแคชเชียร์เป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำครับ 2 ที่จอดรถ พื้นที่ดินเริ่มต้นครับ 62 ตารางวาครับ พื้นที่ใช้สอย 282 ตารางเมตรครับซาร่าใช่ครับ อันนั้นคือจะเป็น type เริ่มต้นเลย ราคา 9.9 ล้านบาท ส่วนวันนี้หลังที่เราพามาชมด้านหลังก็คือเป็น Rosewood ครับ อันนี้จะเป็น type ใหญ่ขึ้นมาหน่อยของเฟสแรก ซึ่งเขาจะมี 3 เฟสด้วยกัน วันนี้เราพาชมเฟสแรกก่อน สำหรับหลังนี้จะเป็นบ้านแบบ 2 ชั้นครับ4ห้องนอน 5 ห้องน้ำครับ พื้นที่ดินครับซาร่าจะอยู่ที่ 79 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 375 ตารางเมตรครับ ใช่ครับ ราคาเริ่มต้นของ type นี้อยู่ที่ 15,150,000 บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ใช่ครับ
ไปดูกันค่ะไป
ใช่ครับ
ที่จอดรถของเรา
ใช่ครับ ฟังก์ชันหลังนี้ครับที่จอดรถอย่างที่บอกครับได้ถึง 3 คันเลย ใช่ครับ
เยอะมากนะ
ใช่
ฝั่งนี้จะเป็นห้องเก็บตู้ไฟแล้วก็ห้องเก็บของ
เป็นห้องเก็บของเก็บตู้ไฟ
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านแต่เรายังไม่เข้าเราขอพาไปชม terrace ก่อนสวยงามมาก
ทางบ้านตัวอย่างครับเขาจัดมาก็จัดเป็นสระว่ายน้ำมามีศาลาให้ครับใช่
ตรงนี้ชิลมากเลยนะ สามารถตั้งเป็นแบบลานบาร์บีคิวสังสรรค์มี sunbed ไว้นั่งไว้นอนอาบแดดได้เลย
ใช่ตรงโซนนี้เขาก็จะเป็นแบบเป็นโซนแบบ terrace มีโซฟาไว้แบบให้นั่งเล่นครับใช่จริงๆหรือว่าเราอาจจะมีตัวบาร์บีคิวมาแทนตรงนี้ก็ได้แล้วก็ปิ้งบาร์บีคิวไปแล้วก็มีแขกไปใครมามีลูกหลานก็เล่นน้ำไปตรงนี้ถือว่าเป็นโซน activity จัดปาร์ตี้กันเลยใช่ครับ
เราเข้าไปข้างในบ้านกัน
ได้ครับ
ฝนเริ่มตกแล้ว
ใช่
เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้า จะเป็นสัดเป็นส่วนเลยตรงนี้ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นตู้เก็บของวางของได้ แล้วก็มีไฟซ่อนมาให้แล้ว สวยงามมากเลย โซนแรก โซน living area ของเรา ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยนะว่ารอบด้านเนี่ยจะมีแสงธรรมชาติเข้ามาค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าเขามีกระจกค่อนข้างเยอะสูงใหญ่ รอบด้านเลยค่ะ
เดี๋ยวโซนที่เราเข้ามาครับโซนแรกชั้น 1 เป็นแปลนบ้านแบบ standard ทั่วไปทั่วไปครับที่เข้ามาจะเจอกับโซน living area แล้วก็ connecting กับ dining area แล้วก็มีโซนครัวยุโรปเดี๋ยวเราจะพาชมกันครับว่าแต่ละโซนจะเป็นยังไงบ้างโอเคโซนนี้ครับเป็นโซน living area ของบ้านหลังนี้ คือจะมีความโอ่โถงมาก ตรงนี้ครับจะเป็น double volume ซึ่งถ้าเรามองไปเนี่ยเราจะเห็นกระจก มันจะเป็นกระจกที่ connect กับห้อง master bedroom แล้วเดี๋ยวเราพาไปชมกันชั้น 2 ว่ามองลงมามันจะสวยขนาดไหน
จะบอกว่าตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะตอนเย็นๆน่ะ เพราะว่าฝั่งนี้จะหันไปทางทิศตะวันตก เราจะเห็นแสงจากพระอาทิตย์เข้ามาความทองที่มันกระทบเข้ามากับบ้านน่ะ มันสวยงามมากเลยค่ะ ให้ความ warm มากๆเลย ด้วยความที่แสงธรรมชาติเขาเยอะจริงๆ ผ้าม่านก็สูงจรดเพดานเลยค่ะ
สไตล์การตกแต่งของบ้าน Rosewood บ้านตัวอย่างของโครงการนี้ครับเขาก็จะตกแต่งสไตล์เป็น modern tropical ออกแนวมีกลิ่นอายของรีสอร์ทหน่อยๆ ทางด้านนี้จะมีกระจกใช่ไหมครับ ถ้าเรามองไปเนี่ยมันจะเห็นตัวสระว่ายน้ำของหน้าบ้านเลย แล้วก็จะมีประตูเนี่ยมันสามารถเป็น pool access เปิดออกไปได้เลย ลงสระว่ายน้ำได้เลย
เราได้ feel แบบ connecting กับคนข้างนอกด้วย
ใช่ครับใช่
เปิดได้กว้างๆได้ทุกจุดเลยนะคะ
ใช่ครับ
dining area ใหญ่มาก โต๊ะทานข้าวสำหรับ8ที่นั่ง โห ก็ยังคงคอนเซปต์ไม้เนอะโต๊ะก็เป็นโต๊ะไม้
ใช่
พร้อมกับ built-in ในนี้สังเกตได้ว่าเป็นไม้ค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นไม้ที่สีมืดๆหน่อย
โซนนี้ก็ connecting กับเป็นโซนครัวยุโรปของเราแล้วครับ
อือหือ
ก็สิ่งแรกที่เจอเลยก็คือตัว island top ด้วยหินอ่อน ให้มาไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้เลย แล้วเขาก็จะมี sink ล้างจานเล็กๆน้อยๆเตาแม่เหล็กไฟฟ้า
ใหญ่มาก
มี
บูธ
hood ที่ดูดควันให้ มีช่องใส่ตู้เย็นให้แบบนี้ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่อง built-in สำหรับเตาอบ แล้วก็เตาอบไมโครเวฟค่ะซาร่าชอบครัวยุโรปตรงนี้ แบบที่ไว้แก้วที่วางพวกจานชามคือเราไม่ค่อยเห็นที่อื่นเขาให้มาสักเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ หลังนี้มีถึง 2 ห้องครัวด้วยกัน อีกห้องครัวหนึ่งจะเป็นครัวไทย เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับ จะมีห้องน้ำห้องรับแขกหรือ powder room อยู่ตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้
ใช่
นะครับ
ทีนี้เราไปดูห้องครัวไทยกัน ซึ่งจะอยู่ด้านนอกนี้เลยค่ะ
นะครับ
จะอยู่ในโซนของหลังบ้าน
ใช่ครับ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้เขาเผื่อพื้นที่ไว้แบบสำหรับซักล้างแล้วก็เครื่องซักผ้า ครัวไทยของเรา
ครัวไทยไว้อยู่ด้านหลังบ้านก็เพราะว่าเรื่องกินอาหารอาหารไทยก็จะแบบกลิ่นเครื่องเทศแรงหน่อยครับ ใช้เป็นเตาฟู่ก็เอาไว้ข้างหลัง หรือจริงๆแล้วเนี่ยครับบ้านของ Rosewood เนี่ยครับเราอาจจะ adapt เป็นห้องอื่นๆก็ได้เป็นห้องแม่บ้าน หรืออาจจะเป็นทำเป็นห้องซักล้างที่มันเป็น full function มากกว่านี้ก็ได้ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าจะเลือกต้องการฟังก์ชันแบบไหน ในโซนชั้นหนึ่งที่เราอยากจะพาท่านผู้ชมไป ชมอีกห้องหนึ่งก็คือเป็นห้องนอนห้องรับแขกหรือห้องนอนที่หนึ่งของเราครับเราพาไปชมกันเลย
ขนาดกำลังดีเลยนะ
ใช่ครับ
เข้ามาแล้วก็เจอตู้เสื้อผ้าที่เขา built-in มาให้แล้ว
สำหรับบานประตูก็จะเป็นกระจกก็ได้แต่งตัวไปด้วยแล้วก่อนที่จะเข้าห้องนอนครับตรงนี้ก็จะมีโซนของ ห้องน้ำในห้องน้ำก็จะเป็น full function ทั่วไปครับก็จะมีซิงค์ล้างหน้าโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีตัว shower box ให้ครับตัวนี้ก็จะมีกระจกแล้วก็ทำเป็นตู้เก็บของได้ครับออกแบบให้ใช้พื้นที่ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
ในห้องนอนก็ยังคงคุมโทนในเรื่องของการตกแต่งแบบไม้สไตล์สีมืดๆหน่อย
นะครับ
แล้วก็ตัดกับเฟอร์นิเจอร์ที่ค่อนข้างสีมืดเลย
สำหรับตัวผมนะครับผมชอบสไตล์ห้องโทนสีนี้มากรู้สึกอบอุ่นมีความเป็นผู้ชายครับสีเข้มๆ
แล้วก็หรูดูหรูด้วยค่ะ
ใช่ครับ ผมชอบห้องนี้มากครับตรงนี้มันมีกระจกที่คือกระจกบานใหญ่มากทำให้เราตื่นมาเนี่ยมันก็จะได้พื้นที่สีเขียวเหมาะแก่การพักผ่อนมากครับทำให้เราสบายตาครับมีความรีแลกซ์
ปลายเตียงนะคะก็เป็นโต๊ะทำงานก็ได้หรือว่าถ้าเราจะเอากระจกมาใส่ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะฝั่งนี้ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นทีวีซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเตียงเลยเขาก็ built-in มาให้เป็นไม้สีเดียวกัน แล้วก็มีลิ้นชักมาให้นี่เนาะ
อันนี้คือทั้งหมดของชั้น 1 แล้วนะครับสังเกตได้ว่าชั้น2เนี่ยครับตรงโถงทางเดินเนี่ยทางคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้เขาจะไม่ได้เน้นโถงทางเดินมากแต่เขาจะเน้นพื้นที่ใช้สอยแต่ละห้องนอนให้มันกว้างมากขึ้นตั้งแต่โถงบันไดขึ้นมาเนี่ยเราถึงตรงห้องนอนเนี่ยจะเป็นใช้เป็นพื้นลายไม้มันจะเป็น
ใช่
engineering wood มันก็ดีต่อความทนทาน
layout เหมือนห้องข้างล่างเลยเนาะห้องนี้
ใช่ครับ
ก็คือเปิดเข้ามาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ก่อนเฉดสีอาจจะต่างกันมานิดนึงข้างล่างอาจจะดำอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนลงมา แล้วก็เข้าไปจะเป็นห้องน้ำแบบ full function ค่ะมีซิงค์โถสุขภัณฑ์แล้วก็เป็น shower box มาให้ค่ะห้องนี้เป็นโทนสว่างกว่าข้างล่างเลยเนาะเพราะว่าข้างล่างนี่จะเป็นลายไม้เต็มเลยตรงนี้จะเป็น
ใช่ครับ
wallpaper แบบสี เบจ
ทุกห้องเนี่ยจะมีวิวประจำห้องใครห้องมันมองออกไปก็จะเห็นวิวเป็นวิวภูเขาครับสบายตามากๆครับ
อ๋อสวยนะที่นี่
ใช่ ใช่ชั้นนี้คือถือว่าวิวนี่สุดยอดมากมันยังมีไฮไลท์มากกว่านี้อีก
อ่า
ใช่มันจะสวยขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยว รอชมห้องต่อไปได้เลยครับ
เดี๋ยวเราเก็บไว้ดูทีหลังปลายเตียงก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งก็
ใช่ครับ
top ด้วยหินอ่อนนะคะ connecting กันกับตัวทีวีซึ่งอยู่ปลายเตียงแล้วก็มีสตูมาให้ปลายเตียงไว้นั่งแต่งตัวถัดไปเราจะไปดูห้องนอนที่3กัน ห้องนี้ได้วิวอีกแบบเนาะ
ใช่ครับตัวแปลนห้องนี้มันจะเป็นห้องที่เป็นแนวยาวหน่อยจุดเด่นเลยที่เข้ามาที่เห็นก็คือเป็นวิวตรงนี้เป็นวิวพระอาทิตย์แล้วก็มองไกลๆไปก็จะเป็นเห็นเป็นถึงวิวเมืองด้วยครับเป็นวิวเมืองของพัทยา
ใช
ใช่ครับ
่ ก็จะมีระเบียงแบบรอบตัวห้องเป็นตัว L ค่ะ ซึ่งสามารถออกฝั่งนี้ก็ได้
อืม
หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้ แต่ฝั่งนี้น่าจะสะดวกกว่าค่ะ
ห้องนี้เขาก็จะใส่เป็นโซฟาในส่วนของห้องนี้จะเป็นโซฟาแบบนั่งแบบจริงจังได้เลยนั่งดูทีวีนั่งเล่นไปแล้วก็ถัดเข้ามาก็จะเป็นเตียงนอนใช่ครับก็ถ้ามองก็คือห้องนี้อาจจะเป็นของอ่ะห้องลูกๆและ
อืม เตียงนอน อ่า
ใช่ครับ
ถัดมาจากเตียงนอนนะคะ ก็จะมีโซนแต่งตัวแล้วค่ะโอ้โหชอบมากเลย
อ๋อ
มีโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ พร้อม built-in ลิ้นชักมาให้แล้วด้วย
ใช่
เก็บของจุใจมากเลย แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าด้านหลัง
นะ
ก็คือเป็นห้องแต่งตัวแหละค่ะแต่งตัวแต่งหน้าสาวๆ
อืม ใช่เป็นห้องแต่งตัว
อย่างซาร่าต้องชอบ <laughs> โอ้โห กระจกนี่
กระจก
I love <laughs> คือแบบได้เห็นทั้งตัวแต่งตัวยังไง โอเค
นะครับ
<laughs> ห้องนี้ก็จะขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ
ก็คือตัวฟังก์ชันจริงๆก็จะคล้ายๆกันทุกห้องครับแต่ห้องนี้ครับจะได้มีวิวช่องแสงหน้าต่างเล็กๆอยู่ทางด้านติดกับตัว shower box ให้ก็ได้รู้สึกว่าเราอาบน้ำแล้วก็เหมือนได้ชมวิวข้างนอกไปด้วย
มาถึงห้องนอนสุดท้ายเป็นห้อง master bedroom ไป
นะ ก่อนที่จะเข้าตัวห้องนอนหลักของ Master Bedroom เราก็จะเจอกับนี่เขาเป็นโต๊ะทำงานตั้งให้ตรงนี้ใช่ครับแล้วก็ connect กับตัวตู้ built-in ที่วางทีวีใช่ครับเขาวางโต๊ะทำงานตรงนี้ผมชอบมากคือมีกระจกแล้วเราสามารถทำงานไปด้วยได้
ที่วางทีวี
take view นอกบ้านไปด้วยใช่ครับแล้วมองลงไปเนี่ยเยื้องลงไปเราก็จะเห็นวิวของสระว่ายน้ำตัวหน้าบ้านอีก
อื ม ก็ยังได้เห็นคนข้างล่างทำอะไรอยู่กิจกรรมภายในบ้าน เราชอบการตกแต่งที่นี่อย่างที่บอกเนาะมันกำแพงเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบครีมครีมเบจเนาะแต่เขาจะมีการตัดขอบเหล็กแบบเส้นแบบนี้มันจะให้ความหรูหราขึ้นมาหน่อย
คือเขาจะคุมโทนแบบ ความอบอุ่นอบอุ่นไปด้วยอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบห่
ใช
รูหรา luxury ขนาดนั้นใช่
แบบเวอร์ขนาดนั้นแต่มีความแบบมี hint นิดนึง
ใช่ใช่ครับรู้สึกเหมือน feel เหมือนอย่างที่เกริ่นไปครับว่า feel อยู่ในรีสอร์ทได้รู้สึก relax ครับ
อืม
โอเคเข้ามากับโซนนี้ครับนี่เลย
โห
ใช่ proud to present มากครับสำหรับห้อง Master Bedroom ของเรา คือพื้นที่นี่กว้างมากๆ อยากให้ดูตรงนี้ก่อนครับ ตรงวิวตรงนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปว่า ตรงเนี้ยกระจกตรงเนี้ยมันเป็น double volume เข้ามาจากโถง living area แล้วมองขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นกระจกคนข้างล่างมองขึ้นมา แล้วคนที่อยู่ Master Bedroom ชั้นบนก็มองลงไปก็เห็นคนข้างล่าง มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ connecting มี activity กับครอบครัวกับเพื่อนฝูง
ไม่ใช่แค่นั้นกายอย่างที่กายพูดเนาะ วิวแต่ละห้องนี่คือสวยมากแต่ห้องนี้คือสวยสุด
ใช่สวยสุดครับใช่ ตรงนี้ก็คือเราจะได้ take view ออกไปเต็มเต็มตาเลยครับมองออกไปทางนี้ได้เห็นวิวพระอาทิตย์ได้เห็นวิวเมืองพัทยาใช่
ตรงนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกจะสวยตอน
ที่มันตก ใช่
พระอาทิตย์ตกค่ะถัดมาเราก็จะมีโซฟาไว้นั่งเล่นในห้องนอนนะคะขนาดใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็จะเป็นเตียงนอน
ใช่ เดี๋ยว
ขนาด king size
อยู่ห้องนี้ผมว่าผมจะนอนทั้งวันไม่ออกไปไหนแหละถ้าได้ห้องนอนแบบนี้
สวยงามมากคือมันไม่ได้หรูเวอร์
ใช่ครับ
แต่ว่าคือมันมีความหรูเข้ามานิดนึง จากการที่เขาใส่พวกขอบเหล็กขอบทอง
ใช่
แต่มันมีความอุ่นจากการที่เป็นส่วนใหญ่ในห้องเป็นการตกแต่งลายไม้ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
เนาะ อันนี้คือกระจกไว้ส่องคนอาบน้ำ
ใช่ครับมันจะเป็นอารมณ์แบบ sexy bath หน่อยครับใช่ใช่มีกระจกมีเห็นแบบตามเหมือนที่เราเห็นตามโรงแรมครับใช่
<laughs> เหมือนในรีสอร์ท
ใช่ครับ
ถ้าเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้ามีให้สองฝั่ง his and her
ใช่ครับ แบ่งกันเลยคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็ไม่ต้องตีกันครับเขาแบ่งแยกมาให้เลยทั้งสองฝั่งอย่างนี้
สวยงามตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นการตกแต่งที่คล้ายๆกัน เป็นกระจก
ใช่ครับผมชอบมาก กระจกตัดด้วยขอบทองครับยังคงคอนเซ็ปต์ให้มีความหรูหราด้วย
เข้ามาในห้องน้ำโอ้โหห้องน้ำห้องนี้กว้างมาก
ห้องน้ำของห้อง Master Bedroom เนี่ยตัว layout มันจะต่างจาก 3 ห้องแรกครับก็คืออย่างที่ว่าครับ Master Bedroom มันก็ต้องใหญ่กว่าห้องอื่นๆทางซ้ายมือผมเนี่ยจะเห็นโถสุขภัณฑ์คือเขาจะมีตัว partition กระจกกั้นให้
แยกโซนเหมือนแบบในโรงแรมอ่ะ
ใช่ครับใช่เข้ามาตรงนี้อย่างที่เห็นข้างหน้าก็คือเป็น
Sink his and her
อ่างล้างหน้าใช่ครับ
โหเก็บของได้ด้านหลังกระจก
ใช่ครับ
เป็นอย่างนี้เกือบทุกห้องเลยเนาะที่เราเห็นแล้วก็มี
ใช่กับทุกห้องเลย
bathtub มาให้ ตรงนี้ <laughs> Rain shower set ใน
ใช่ ใช่
shower box แล้วก็มีวิวให้ดูด้วย
อืม
<laughs> สามารถปิดได้
อาจจะเป็นแนวแบบคู่รักใหม่ๆเพิ่งแต่งงานกันกำลังอายกันอยู่ย้ายเข้าบ้านก็ยังเขินอายกันอยู่ปิดตรงนี้ใช่แต่อยู่ไปสักไม่กี่ปีก็เปิดอย่างเงี้ยแหละครับ
<laughs> จริงเปิดไว้อย่างนั้นแหละ
เป็นห้องนอน Master Bedroom ห้องสุดท้ายแล้วเป็นฟังก์ชันทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับที่เราพาชมกันเดี๋ยวเราจะพาไปสรุปกันว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงกันบ้างเหมาะกับใครบ้างไปครับ
ทีนี้เราก็ดูบ้านหลังนี้กันครบหมดแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เป็น Type Rosewood 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ มีขนาดเริ่มต้นที่ 79 ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้เริ่มต้นที่ 15.15 ล้านบาท ยังไม่รวมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบการตกแต่งแบบนี้เลย เอาแบบนี้เลย จะอยู่ที่ราคา 20.5 ล้านบาทค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างแล้ว
พื้นที่โครงการทั้งหมดด้วยกัน 50 ไร่ครับ มี 128 ยูนิต อย่างที่เราพามาดูนะครับ ตรงโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นเฟส1ซึ่งก็จะเสร็จประมาณช่วงสิ้นปีนี้ เฟส 2 กับเฟส 3 ก็กำลังจะทยอยเริ่มขึ้น บ้านที่เราเกริ่นไปตอนเริ่มรายการนะครับ เป็นบ้านตัวแคชเชียร์สำหรับบ้านแคชเชียร์เป็นตัวบ้านเริ่มต้น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำเหมือนกันครับ ที่ 2 จอดรถ ตัวแคชเชียร์ครับบ้านเปล่าจะเริ่มที่9ล้าน9ครับ แต่ว่าใครต้องการที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจเพิ่มหรือจะ built-in เพิ่มทางโครงการไฮแลนด์ ปาร์คก็มีเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจให้เลือกด้วยเหมือนกันครับ
โครงการนี้นะคะ จุดเด่นของเขาอยู่ที่ส่วนกลางค่ะ ที่นี่มีส่วนกลางขนาดใหญ่ทีเดียวเลยค่ะ มีทั้งหมด 3 ไร่นะคะ
ใช่ครับ
ใหญ่มาก
เขาจะมีคอนเซปต์คือสวนเขาจะจัดเป็นสวน3ฤดูซึ่งสวยมากๆครับรวมทั้งยังมีโซนของสระว่ายน้ำโซน kids club โซน jogging track ห้องฟิตเนสมากมายคือมันใหญ่มากจริงๆครับสำหรับส่วนกลางของที่นี่เป็นจุดเด่นเลยของ Highland Park
ที่นี่นะคะซาร่าว่าค่อนข้างเหมาะกับครอบครัวเข้ามาอยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งปล่อยเช่าก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เราอยู่ในทำเลของห้วยใหญ่ ซึ่งห้วยใหญ่เนี่ยสามารถเดินทางได้สะดวกมากเลย ค่อนข้างใกล้มอเตอร์เวย์หมายเลข7ไปกรุงเทพไประยอง ไปสนามบินอุตภเปาก็ค่อนข้างสะดวกค่ะ แล้วก็ห้วยใหญ่เนี่ยก็เป็นทำเลที่คนผู้อยู่อาศัยค่อนข้างจับจองค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโคลัมเบียอควาเวิร์ส สวนนงนุชพัทยา ตลาดน้ำสี่ภาคก็อยู่ใกล้เช่นกันค่ะ ที่นี่จะอยู่ห่างจากจอมเทียนประมาณ 15 นาทีค่ะ
ผมการันตีได้เลยครับว่าในเครือ Habitat Group เนี่ยเป็น Developer ชั้นนำแนวหน้าของพัทยาแน่นอนครับ เขาทำหลากหลายโครงการมากว่าจะเป็นคอนโดบ้านก็มีหลายโปรเจกต์แล้ว โครงการนี้เขามีบ้านถึง 6 type ด้วยกัน เดี๋ยวมันจะอยู่ในส่วนของเฟส 2 และเฟส 3 ถ้าเขาสร้างเสร็จแล้ว ผมกับซาร่าจะพามารีวิวกันอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาชมกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้แจ้งเตือนตอนที่เราออก episode ใหม่ๆมา พบกันใหม่ episode หน้านะคะ กายกับซาร่าลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ